ดีใจมากครับ ผมคิดว่าเหรียญทองเหรียญนี้สำคัญมากที่สุด และก็เป็นเหรียญทองที่จะนำกลับไปเป็นของขวัญปีใหม่ที่ดีที่สุดนะฮะของประชาชนชาวไทยของเราในในในตอนนี้นะครับ และเราได้คะแนนเต็มสี่ สี่เหรียญทองเลย ก็ ต้องขอขอบคุณน้องๆนะครับ ขอบคุณน้องๆทุกทุกคนที่ได้ทุ่มเทกำลังกำลังแรงความสามารถแรงต่างเนี่ยนะจนกระทั่ง คว้าเหรียญทองที่เป็นเหรียญที่สำคัญที่สุดมาได้
โอเคนะอ่ะ
ต้องต้องขอบคุณนะครับท่านนายกสมาคมที่ให้โอกาสผมมาทำงานนะครับ ก็รับงานตั้งแต่วันแรกเดือนมกรานะครับ ก็ได้มีโอกาสร่วมหัวจมท้ายกับน้องๆวันนี้เพื่อเป้าหมายเดียวคลายความกดดันลงไปเยอะเพราะว่า สิบเอ็ด เดือนแบกรับความกดดัน วันนี้ ค่อนข้างที่จะคลายน้องๆทุกคนสู้จนถึงวินาทีสุดท้ายถึงแม้ว่าเราจะยิงได้แค่ หนึ่งศูนย์ แต่ก็พอที่จะ เรียกขวัญกำลังใจแล้วก็เรียกคำว่าแชมป์ อาเซียนเจ้าอาเซียนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเราต้องการ น้องๆทุกคนต้องการพิสูจน์ให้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 ทุกคนได้เห็นว่าเราคือ King of ซี Game
ครับก็ ดีใจครับแล้วก็ เก็บตัวกันมานานครับแล้วก็ ความผูกพันความเป็นครอบครัวเป็นพี่เป็นน้องกันก็ เหมือนกับเป็นหนึ่งเดียวกันช่วยกันเล่นแล้วก็วันนี้แบบคือทุกคนเหนื่อยเข้าใจว่าทุกคนเหนื่อยแต่ช่วยกันวิ่งสู้เพื่อชาติของเราแล้วก็หลังจากที่ล้มเหลวมาในสองครั้งที่ผ่านมาอะไรเงี้ยทุกคนก็พยายามจะทำให้ได้ในครั้งนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนบอลชาวไทยที่ให้กำลังใจพวกเราครับขอบคุณครับ
ดีใจครับ แล้วก็ เออ ยังไงอะเราเราเราก็ทำได้แล้วครับ ผมว่ามันก็ มันก็ผมว่าประสบความสำเร็จแล้วด้วยที่ที่ได้แชมป์ซีเกมสักครั้งว่าเล่นมามาครั้งนี้ครั้งสมัยที่สามแล้วก็คว้าแชมป์ได้ก็ ดีใจครับ
แล้วอุ้มอยากให้บอกถึงแฟนชาวไทยหน่อยที่ตามเชียร์มา
ก็ ขอบคุณแฟนบอลชาวไทยทุกคนครับที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็ เออ ที่ติดตามชมแล้วก็ติดตามเชียร์อะไรเงี้ยก็วันนี้ พวกผมทำสำเร็จแล้วก็อยากให้เออชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆน้องๆในทีมต่อไปแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนครับก็ทุกคนเออ ร่วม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 แรงร่วมใจแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคกันมาตั้งแต่ตั้งแต่เก็บตัวตั้งแต่เดือนมกราครับก็อยากให้ทุกคนแฟนบอลทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเขาครับ